อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต gps ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket gps ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่ะมาต่อกันในเรื่องของแผนที่กันต่อเนาะ ก็คือเอกลักษณ์ของแผนที่นะครับทีนี้ในคลิปก่อนๆที่ออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของแผนที่ สามมิติเนาะแล้วก็มุมมองใต้น้ำสามมิติก็จะมีทั้งโหมดสาธิตและใช้งานจริงนะครับเพราะผมทำข้อมูลเก็บไว้อย่างต่อเนื่องตลอดสิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับทำมาหลายรูปแบบโดยการใช้เรือทดสอบตั้งแต่ถ้าเกิด หลายท่านเป็น เอฟ ซี ผมมาตั้งแต่เริ่มแรกเนาะตั้งแต่เป็นเรือหางยาวนะครับต้องต้องต้องกลืนนิดนึงหางยาวมาขยับมาเป็นเรือประมงพื้นบ้านตกปลาตกปลาขายนะผมทำตอนนั้นในเมื่อก่อนคือผมก็ตกปลาขายด้วยทำหลากหลายเนาะแต่ด้วยเนื่องจากผมหลงใหลกับอุปกรณ์เหล่านี้อ่ะชอบเป็นการส่วนตัวมากชอบ ในเรือผมก็ใส่หลากหลายกระจอเพื่ออยากรู้เองอะไรมาใหม่ผมก็พยายามเรียนรู้ นะครับทั้งหมดทั้งปวงก็คือหนึ่งรับของจากผมผมสบายใจท่านสามารถเช็คโปรไฟล์ในการทำงานผมได้เนาะ อ่ะนะครับต่อต่อเรื่องของแผนที่นะครับ เอาเรื่องของแผนที่เดินเรือก่อนนะครับซึ่งทีนี้นะครับสังเกตครับตัวนี้พอเปิดเป็นพื้นสีอย่างนี้มันสะท้อนกับนู่นนี่นั่นมันดูไม่เห็นนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งก่อนเนาะการเปลี่ยนสีหน้าจอกดกด power ก็ได้ครับแล้วก็เลือกโหมดสี อ่าผมก็เลือกเป็นสีโหมดสีกลางคืนอ่าเพื่อเห็นรายละเอียดหน่อยเนาะ มันจะดูง่ายนะครับ อ่ะขอเริ่มจากแผนที่ตัว เดินเรือก่อนนะครับ แผนที่เดินเรือนะครับต่างยังไงกับแผนที่ตกปลานะครับลักษณะของรายละเอียดนะครับมันจะไม่ขึ้นมันมีมันมีน้อย น้อยแต่ว่าแต่หลักๆยังบอกอย่างเช่นว่านะครับความลึกปลายทางนะครับความลึกปลายทางหมายถึง เรายังวิ่งเรือไปไม่ถึงเราเห็นความลึกแล้วว่าด้านหน้ามีความลึกเท่าไหร่บ้างนะครับส่วนซาวเดอร์มันก็จะบอกเรื่องของลักษณะของความลึกที่เราอยู่ถูกต้องไหมครับอ่า หลายๆท่านอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนนะครับตรงนี้โปรดสบายใจนะเมื่อเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เราติดต่อสื่อสารด้วยระบบผ่านออนไลน์ ไม่ยากอย่างที่เคยหลังรับอุปกรณ์พูดเป็นลูกค้าผมผมจะมีข้อมูลแนบนอกเหนือจากการอธิบายเบื้องต้นอ่านะครับต่อนะครับ อ่ามาต่อเรื่องของแผนที่เดินเรือเออแผนที่ตกปลานะครับรายละเอียดก็จะเปลี่ยนแปลงไปมันก็จะมีรายละเอียดพวกเส้นเข้ามานะครับพวกหลุมพวกดอนต่างๆนะก็จะมีข้อมูลนำเสนอแบบนี้ขึ้นมาให้เลยนะครับเป็นลายเส้นเลย แต่ผมอยากเนี่ยเขตฟาร์มตื้นฟาร์มลึกต่างๆจะมีบอกทั้งหมดนะครับนี่คือข้อดีแต่มันก็อยู่การเซตค่าข้างต้นเข้าไปก่อนนะว่าเรือเราขนาดนี้อย่างนี้แต่ผมจะให้ดูเรื่องของสีแบบอีกตัวนึงก่อนนะสีตัวเนี้ย เพียงแค่ทำคลิปให้เห็นแต่จริงๆแล้วใช้งานจริงจะเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวมาให้ดูใกล้ๆนะ อ่าครับเมื่อมาใกล้ประมาณนี้แต่พอมันอยู่ไกลอ่ะมันกับมันสะท้อนอะไรทุกอย่างนะแต่เรื่องกล้องผมก็ไม่มีความรู้ตรงนั้นเนาะนี่ครับมันจะเป็นรายละเอียดประมาณนี้ขึ้นมาเลยนะครับทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่ในทะเลไทยนะครับจะมีข้อมูลเหล่านี้ให้ Garmin เป็นยี่ห้อเดียวในตลาดครับที่ให้การ์ดแผนที่มาเรียบร้อยแล้วรายละเอียดข้างเกาะนะครับบอกทั้งหมด ละเอียดมากนะครับดูครับเขตน้ำตื้นเราไม่ชำนาญก็จะมีข้อมูลแต่ข้อมูลนี้ต้องการปรับเซตกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้กลับไปที่เดิมนะ อ่าครับก็จะมีเส้น contour บ่งบอกว่านะครับพื้นตรงนี้นะครับไม่ใช่เส้นเหล่านี้ไม่ได้เป็นเส้นพื้นน้ำครับมันเป็นพื้นที่อยู่ใต้น้ำก็คือพื้นทะเลนั่นเองอ่าฟ้าลดหลั่นระดับจากตื้นนะครับตื้นลงมาค่อยมามาลึกเรื่อยก็จะมีตัวเลขกำกับทั้งหมดในทางของ Garmin นะครับ อ่ะต่อ นะครับทีนี้เรื่องของโหมด sounder นะครับ อ่านะครับต่อเรื่องของ sounder sounder หลักๆของ Garmin ก็จะมีตัวของความถี่ธรรมดาก็คือความถี่สองร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับความถี่สองร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับลักษณะของพื้น ที่เห็นเด่นชัดนะครับเป็นความถี่หลักในการงานของงานทะเลแต่ปัจจุบันมันก็จะมีเรื่องของความถี่สูงเข้ามาเกี่ยวข้องของ Garmin ก็จะชื่อว่า Clearview ก็จะมีความถี่สี่ร้อยห้าสิบห้า แปดร้อยกิโลเฮิรตซ์ กองเทียมเป็นกองเทียมนะครับซากเรือจมเป็นรูปเรือขึ้นมาเลยลำเรือขึ้นมาเลยถ้าซากเหล่านั้นจะเป็นภาพสมบูรณ์ นี่คือข้อดีนะครับและที่สำคัญนะครับ มันสามารถทำงานพร้อมกันนะครับเพื่อจะให้นะครับเราแยกรายละเอียดไปเลยว่าอ๋อถ้าเป็นเชื้อธรรมดาซาวเดอร์ธรรมดาแบบนี้ความถี่สูงแบบนี้สังเกตไหมครับที่ผมพูดมาตลอดเวลาว่าความถี่หลัก ในการมองเห็นปลาในการมองเห็นกุ้งในการมองเห็นหมึก ก็จะเป็นความถี่สองร้อยนะครับสังเกตนะครับการปรากฏเมื่อเราเทียบกันเลยนะครับ โดยอ้างอิงจากการใช้งานจริงก็ตามหรือโหมดสาธิตก็ตามมันก็จะแยกเลยว่าความถี่ปกติสองร้อยโดยที่ไม่ต้องไปรวมกับความถี่สูง มันเด่นชัดอยู่แล้วแต่มันแยกออกมาเพื่อให้พอผสมมันคือรวมเข้าไป มันก็มีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไปก็อยู่ที่ผู้ใช้จะชอบแต่ส่วนตัวผมนะครับอย่างเช่น Garmin มันแยกมาเลยอ๋ออันนี้เชื้อปลาเอิมดูง่ายกว่าความถี่สูงอู้แต่พื้นต่างๆที่อยู่มันดูง่ายกว่าเทคโนโลยีทำมาให้ควบคู่นะครับแต่ Garmin ไปก้าวก้าวไกลกว่านั้นสังเกตนะครับโอ้โหผมอยากดูเฉพาะตัวนี้ใหญ่ยัง กด select รวดเร็วทันการทุกอย่างใหญ่เลย เออวิ่งเรือมานะครับไม่ได้ดูจอตลอดเวลาเอ๊ะผ่านอะไรมาบ้าง ย้อน sounder กลับไป กลับไปกับสิ่งที่เรา ผ่านมาแล้วโดยที่ไม่สังเกต อุ้ยเชื้อปลา mark ทันที กดหนึ่งครั้งจบ นะไม่ไม่กด back ก็ได้คอยแป๊บหนึ่งมันก็ดีดกลับ กด back หนึ่งครั้งเพื่อยกเลิกกากบาทของ sounder นะครับ อ่า โอ้โหเมื่อกี้เอ๊ะทำไมมันขึ้นจอเดียวแล้วอ่าสองจอบ้างสังเกตนะครับครอบมันจะมีบอกอยู่กดหนึ่งครั้งครอบนะครับหรือ จะย้ายมาฝั่งนี้นะครับจะย้ายฝั่งนี้ก็กดนะครับ ปึ๊บใหญ่แล้วกดหนึ่งครั้งก็เป็นความถี่สูง นี่คือเทคโนโลยีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Garmin นะครับของ Garmin พัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างยาว โดยเฉพาะในตัวของ ยู เอช ดี นี้ก็จะให้ท่านเป็นหัวขนาดห้าร้อยวัตต์ในตระกูลของ จี ที หัวตัวดีมาแล้วนะครับในราคาเปิดตัวมา ราคาผมไม่อยากพูดในในคลิปเนาะเพราะว่าพอช่วงเวลามีการปรับราคาขึ้นหรือมีการปรับราคาลงมันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างในนั้นขอสอบถามดีกว่าผมไม่สะดวกตอบทาง YouTube นะครับ โทรมาตามต้นคลิปนะครับหรือทักไลน์มานะครับหรือทักทางเพจมาหรือทักทางแชทเฟซมา ดีกว่าเนาะผมก็จะมีทางแอดมินช่วยช่วยตอบด้วยเพราะว่า ข้อมูลเชิงลึกผมจะรับสายเอง รับไปแล้วเกิดปัญหา ผมไม่ได้ให้พนักงานตอบเลยเด็ดขาดผมจะเป็นผู้ตอบแก้ไขทุกท่านทั้งหมดในเวลาทำงานก็คือจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะตรงนั้นไม่สะดวกรับสายขออนุญาตในในช่วงนั้นสองวัน นะครับอาจจะมาอยู่อยู่กับลูกที่บ้านนะครับอ่ะต่อ นี่คือหลักๆนะครับหลักๆของเทคโนโลยีของ Garmin นะครับหรือซูมเปิดคู่นะครับ จี พี เอส อย่างเดียว ซาวเดอร์ อย่างเดียวอ๋อเรื่องสีนิดนึงเรื่องสี sounder นะครับหลักๆแล้วนะครับมันก็จะมีสีหลากหลายสีแต่หลักๆสีที่เราใช้กันเป็นหลักเป็นเป็นหลักเป็นหลักเลยอ่ะ กดเมนูนะครับต้องการเปลี่ยนสีกดเมนู หาคำว่าตั้งค่าโซน่านะครับหลังจากนั้นหาคำว่า ความเร็วความเตือนลักษณะแผนที่เตือนนะครับการติดตั้งโซน่า การตัดรบกวนอ่ะการตั้งโซน่าเอาโทษทีไม่ใช่นะครับเอาเลือกกลับไปไม่ใช่ปัญหาเมื่อไม่ใช่นะครับอย่ายืนยันกดกลับ นะครับกดกลับลักษณะแผนที่อะไรก็ว่าไปผังสี มันก็จะมีสีอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วที่เราชอบเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่ามันสบายตาแล้วมันดูง่ายนะครับที่เหลือท่านคือเจ้าของมันท่านคือเจ้าของของเทคโนโลยีท่านสามารถเลือกปรับเซตเข้าไปได้นะครับ หรืออื่นๆนะครับหลังรับอุปกรณ์ไปแล้วผมก็จะมีข้อมูลอีกประเภทหนึ่งนะครับต้องใช้คำอีกประเภทหนึ่งเพราะว่าหนึ่งผมทำงานเมื่อก่อนอ่ะมันเป็น ความชอบแต่ตอนนี้ผมปัจจุบันผมทำเป็นงานเป็นงานหลักนะครับผมก็จะมีข้อมูลเสริมโดยการออกเรือทุกอย่างมีต้นทุนทั้งหมดบอกเลยลงน้ำมันเรือต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งเรือลำเล็กลำใหญ่มีต้นทุนมากแต่ต้นทุนเหล่านั้น ผมไม่เคยบวกในราคาสินค้าสมมติราคาสินค้าชิ้น หนึ่งหมื่น บริษัทให้ขาย หนึ่งหมื่น ผมก็ขายราคา หนึ่งหมื่น ซึ่งมีข้อมูลเช็คกันได้อยู่แล้ว ไม่เคยบวกกับข้อมูลที่ผมต้องออกไปหามาเองที่ผมต้องลงทุนเองเพราะท่านคือลูกค้าที่ผมต้องดูแล เหล่านั้นข้อมูลเทคนิคต่างผมให้ทั้งหมด เฉพาะลูกค้าเนาะ มีคำหนึ่งที่ผู้ค้า รุ่นพี่ ส่วนตัวผมผมผมนั้นนะเพราะว่าหนึ่งผมลูกลูกค้ามีมากพอสมควรผมเลยต้องให้ผมเคยเกิดปัญหามาแล้วนะครับ ดูแลผู้ที่รับของจากที่อื่นเกิดปัญหาลูกค้าโทรมาวิดีโอคอลมามีปัญหากันเพราะจังหวะเราโทรแชทอยู่ใช่ไหมครับมีสายอื่นโทรมามันตัดโอ้โห เราต้องมียาวเลยนะครับ ซื้อกับใครก็ให้เขาบริการ รับกับผมผมยินดีนะครับ ตรงนี้สบายใจได้นะครับ อ่าหลักๆ ตัวนี้ถ้ามันไม่มีสแกนข้างเนาะอ่าหรือตัวนี้ท่านถามว่าไอ้กลมๆนี่คืออะไร ลักษณะของการหยดหัวคือหยดหัวไปมันเป็นโหมดลักษณะของต่างประเทศที่เป็นน้ำแข็งเขาเจาะเจาะน้ำแข็งนะครับ ก็คือให้เราดูตัวเลขตัวเลขนี่อันนี้จากตื้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เมตรนะครับ ลงมาแสดงว่าตรงนี้ความลึกนะครับ ให้ดูอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร เพราะนี่คือพื้นนะครับ นั่นคือการสังเกตนะครับ ส่วนตัวผิวนี้คือลักษณะของเชื้อปลา ถ้ามีเชื้อปลามาตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกอย่างตรงนี้อ่ะสี่อยู่ที่สี่เมตร เป็นลักษณะของการเจาะเจาะหลุมเอ่อใช่เจาะน้ำแข็งเจาะน้ำแข็งนะครับ ก็จะมีองศาของหัวอยู่นะครับ ทุกทุกรุ่นทุกๆยี่ห้อในตลาดที่ผมทำข้อมูลอยู่นะครับ ทุกบริษัทนะครับที่ผมทำทำข้อมูลอยู่จำหน่ายอยู่ตามเป็นรายหลัก อย่างเช่น Garmin นะครับ ในหัวนิฟเกียคือเจ้าของผู้นำเข้าหลัก Garmin ราย Garmin Marine นะครับ เพียงผู้เดียวในประเทศไทย Simrad ก็ตาม นายหัวก็คือผู้นำเข้าหลักในประเทศไทย Samyang ก็เช่นกันนายหัวคือผู้นำเข้าหลักรายเดียวในประเทศไทย เพราะเขาคือผู้ใหญ่ที่ผม รู้จักร่วมงานเขาช่วยเหลือผมมาทำข้อมูลต่างๆเขาได้มีการแต่งตั้งผมเป็นทางการอย่างเรียบร้อย ก่อนหน้านี้แต่ในสื่อผมไม่ได้พูดเนาะแต่หลังๆมามีการ อะไรก็ตามผมต้องแสดงตัวตนที่ชัดเจนกว่าแต่ก่อนนะครับ ก่อนจะซื้อก่อนจะจ่ายนะครับ ซื้อกับใครอยู่ที่ความชอบชอบกับผมก็ยินดี ลองบทดูข้อมูลเหล่านี้ ย้อนดูข้อมูลของผมที่ผมทำนำเสนอข้อมูลมาตลอดเวลานี้นะครับ เพื่อว่าท่านรับอุปกรณ์ไปแล้วจะได้ใช้งานได้เต็มที่ดีขึ้น ง่ายขึ้นคล่องขึ้น เพราะผมรวมทุกอย่างในรอบ สิบเอ็ด ปีนี้มา ให้ย่อที่สุดแต่ไม่ตัดเรื่องของรายละเอียด ให้ท่านได้ใช้งานให้ที่สุดนะครับ ขอฝากสำนัก Garmin ด้วยนะครับในในตัวของ ยู เอช ดี สอง สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม